ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับอยู่เป็นเช่นเคยกับเกม Left four Dead นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกว่ะ โอ้ยโอ้ยกระตุก สัตว์กระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกเบาเสียงมาลงมาเสียงหน่อยนะฮะผมขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะฮะ อ่า เท่านี้ดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก ยิงแม่ง เฮ้ยอือหือยิงยิง ยิงเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก พองตายกระตุกจังวะเนี่ยเฮีย frame rate ตกเหรอ frame rate เกี่ยวที่เครื่องนะไม่เกี่ยวที่ตัวเกม เฮีย หลบหลบตรงกำแพง ตรงรถก็มีหลบตรงรถอือหือโหดสัตว์ โอ้ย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 กระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ย อุ้ย Charger มันก็ตกเลยไอ้สัตว์ อือหือยิง Charger ปุ๊บกระตุกเลย โอ้ย ติ ยิงอุ้ยกระตุกไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกระกระตุกกระตุกอุ้ยกระตุก Slender มันกระตุกเลยเหี้ย โอ้ย ตายแล้วนี่หว่า ก็จะยิงนะเผื่อมันไม่ตาย ตบตบแล้วตายโหดชิบหายเลย โอ้ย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 กระตุก Spitter มันกระตุกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก ผมรับรองว่าต้องมีการค้างเกิดขึ้นแน่นอนฮะ โอ้ยผมขอยืนผมขอให้ไม่ frame rate ดีๆก่อนเลยฮะ หายกระตุกยังนะ หายกระตุกแล้ว น่าน่าจะหายกระตุกแล้วนะ เดินเดินเดินโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกอยู่เลย ยิงระปีนบนกำแพงเลยโหดชิบหาย อืมยิงไปเลย เฮ้ยยิงยิงยิง เฮ้ยยิง แม่งกระตุกชิบหายเลยยิงยิงตบตบ ยิง ไอ้สัตว์กระตุกชิบหายเลย เฮ้ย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  Smoker Slender ลากไปแล้วยิงแม่งเลย อืมมานี่กระตุกเลยโอ้ยเหี้ย Charger ช่วยกูก่อนอืม สัตว์พุ่งมาอย่างไทยนะมึงไอ้สัตว์เอ้ย เลือดยังเหลือเยอะไม่ต้องหิว อืมอืมเปิดประตูปุ๊บไอ้เหลืองไอ้เหลืองยิงไม่โดนไอ้แดง ไม่ได้แง่มกูหรอก เปิดประตู มีอะไรเปล่าวะไม่มีโล่ง เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียว เดินไปเดินไป เฮ้ย Hunter อือหือบทสุดท้ายเหรอมึงไอ้สัตว์ไม่ได้การแล้วนะเนี่ย โดดไปแล้วอ่ายิงยิงกระโดดไปเนี่ยวะเฮ้ยอือหือเฮ้ย <laughs> ตายอย่างเท่เลยฮะหัวชนเหล็กไอ้สัตว์ เอ็กช็อตกันทีเดียว เดี๋ยวไอ้ซองกับปืนกลกูเล่น snipe ดีกว่าเยอะเลย ไปบอม ปาไปเลยฮะปาเป็นของเล่นเลยอือหือ โอ Spitter Jockey มากันครบเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโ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 อ้ยหัวโอ้ยมันเกาะไปแล้วช่วยกูก่อน ไอสัตว์ช่วยกูก่อนมึงช่วยก่อนดิไอ้เหี้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอือหือจากเขียวเหลืองๆเลยกู อือหือหยุดหยุดวิ่งกันได้ละหยุดวิ่งกันได้ละ ยิงยิงโหหัวขาดเลยอะ โอ้ย หัวติดตายแล้วกูชิบหายเฮ้ยมันหิวให้เราอือหือ สวยเกินสโมใส่ ซูมยิงมากเอ็กช็อต ยิงมาก ยิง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  ตบตบด้วยปืน เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิง โอ้โห ทำไมมันเยอะจังอะเนี่ยเทเลบี้เนี่ย เหลืองเหลืองแดงเต็มมันโอ้โหเกาะขึ้นมายิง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  ยิง เฮ้ย ยิงยิง ยิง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  ลงไปเลยดีกว่านะฮะไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า ยิงโอ้โหไอสัตว์มาอีกแล้วทีก็แคปด้วยนะไม่อยากเจอตอนนี้เลยฮีโร่มาอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยอยู่ไหนวะน้องเขียวก็มาโอ้โหนุ่นไงก็เจอละวิ่งมาแล้วยิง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 ไอ้เพื่อนขวายิงแม่งเลย โอ้โหเดิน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 อื้อหือไล่พิงแล้วไล่พิงแล้วอื้อหือตบเลยฮะตบไปแล้วโอ้โหเสียงร้องลั่นเลย ยิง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 ทำอะไรเพื่อนกูนะยิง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 ไปโอ้โห ตัวแม่งยังใหญ่ตัวยิ่งใหญ่ควายอีกเหี้ย ไปค้างค้าง นะ เริ่มเงี้ยเริ่มเงี้ยไอ้ซ่า มีอะไรบ้างวะ บุมเบอร์จาแห่งความมืดมีปืนกลลูกซองขอลูกซอง อ่าเดินไป อ่าเมื่อกี้ผมขออนุญาตตัดคลิปนะฮะเพราะเมื่อกี้เกมมันหลุดแล้วมันค้างนะฮะ ก็เลยไม่อยากเสียเวลาที่เดียวก็เลยมาตรงนี้ก่อนเลยฮะเริ่มกันเลยฮะไอ้น้องเขียวอืมอืมทรงพลังเหรอมึงไอ้สัสระเบิดถึงเป็นรูเลยเฮีย โอ้โหมืดเหลือเกินวังเวง ผม วังเวงเหมือนเกมผีเลยตอนนี้โอ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยอืม เฮ้ยอือหือไอ้เทวิเขียว มีอะไรมั้งวะดูก่อน โอ้ยเจอวิทอีกแล้วมึงเจอมิคุอีกแล้ว Spitter Hunter โหครบเลยนะมึง headshot โอ้ยนั่นไงก็เจอละน้องมิคุจังร้องไห้อยู่ ขึ้นขึ้นไปขึ้นเฮ้ย Hunter headshot นอนเป็นลูกคางนะมึง เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอืม จุดนี้ก็ต้องรอฮอให้ลิฟต์ขึ้นมานะฮะ ถูกต้องฮะระหว่างรอลิฟต์คือความสนุกสนานจะเกิดขึ้นมาระเบิดไปแล้ว ก่อนก่อนราคายิงแม่งเลย โอ้ยเฮ้ยแต่ตกใจหมดเลย เลื่อยแล้วกูใช้เลื่อยแล้ว โอ้ยมีคุมาแล้วอือหืออือหือเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมีคุเร็วขึ้นวะไอสัตว์เต็มเลยเหรอไอสัตว์โอ้โหเฮียเร็วชิบหายเลย ตกใจหมดเลยอ่ะมาใส่ผีเข้าเกมตั้งงานนี่มึง อุ้ย Charger ต่อยกูด้วย ไอ้เหี้ยใครยิงวีดเนี่ยไอสัตว์มีคุยิงวีดอือล้มไปแล้วอือหือกางเกงในโผล่เดียวมึงก็ตบกูจังเลยไอ้ห่า Spitter มาอีกอือหือบัตรไหลเกินแล้วมึง โอ้ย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 เหี้ยเลือดแดงหมดแล้วเหลืองแดงแล้วเหลือเขียวเดียวโอ้ยล้มอีกแล้ว โอ้ยล้มหมดเลยเหี้ย อืมไอสัตว์ความหวังอยู่คนเดียวกูละ Hunter ไอสัตว์ผมเขินแล้วมึงเนี่ย ไอ Charger มันช่วยใครได้คนหนึ่งแล้ว อืมไอสัตว์เหลือหมดเลย อ่าเราช่วยหนึ่งคนละ Charger มาช่วยกูก่อนนี่ตัวจริงไอสัตว์ โอ้โหเราหมดเลยความหวังเงินผมหมดเดียวใช่ไหมเลือดเหลืองเนี่ย อ่าเดินไปเดินไป อืมขึ้นลิฟต์เลยไอ้สัตว์ไม่งั้นมึงตายยกหมู่แน่ กดลิฟต์อืมกดลิฟต์ไปแล้ว ลิฟต์มีเสียงก็น่ากลัวเหลือเกิน ลงลงฮะความหวังกูคนเดียวใช่ไหม อืมมองหน้ากันใหญ่เลยมองอะไรกันนักหนา ผมนี่ตะลึงไปเลย อุ้ยอืมลงกันแล้ว โอ้ไม่มียาให้สักกระเป๋าเลยเหรอ อืมไอ้นั่นมันหมอเป็นอะไรบ้างวะมียาไหมมีไปบอม มีไปบอมเนี่ยถังแก๊ส ไว้ปาเล่นเนี่ย โอ้ยเป๋แล้วโก ขาเป๋หนีซอมบี้โอ้ยตบกูไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยนั่นมัน บุมเบอร์จ็อกกงจ็อกกี้อะไรนี่คือ ไอ้สัตว์ เฮ้ยอีจ็อกกี้โดนตบตบนี่ยิงหนึ่งนัดเอ้ยไม่โดนเฮ้ยตบตบแล้วตายเลยโหดมากอือหือตบกูจังเลย เฮ้ยยิงเพื่อนไปด้วยฮะเลือดเหลือหนึ่งเลยโหดสัส ตบ ยิงด้วยซองยิงด้วยซองยิงด้วยซอง ยิง ใช้เลื่อยแล้วกูไม่ได้การเรื่องงานนี้ อือ เลื่อยเลื่อยเลื่อยพิฆาต เดินไปเดินไปเดินไปมึงก็ร้องจังเลยไอ้ห่า ตกใจเสียงมึงคนเดียวเนี่ยในเกมเนี่ย ไอ้ซ่า เฮ้ยนั่นมัน safe room นี่อือหือสิ่งกูรอคอยตรงนี้แหละ ซอมบี้ดักข้างในเต็มหมดเลย อือหือสวรรค์นี่สิ่งกูรอคอย เสียงเหี้ยเออ ยาเคียวลูบี้ ดิทันฟอร์บทดิทันฟอร์ไม่ใช่ในไอ้ห่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกไอ้ปวดบทเลยนี่ยิงรัวมากเลย เยี่ยม มึงก็รีบมาดิอยากตายเหรอไอ้เสียเสียเวลามึงตัวเดียวเนี่ย โอ้โหมึงฝ่าเดียวคนเดียวได้เนี่ยเลือดเหลือหนึ่งนี่ ซอมบี้หนีขาเป๋ตบหนึ่งทีแล้วล้มสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ